สวัสดีครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับ วันพฤหัสวันแห่งความเขาเรียกว่า เป็นวันครูส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเป็นวันครูนะครับ สีประจำวันพฤหัสก็คือสีส้มนะครับ วันพฤหัสเนี่ย ใครเห็นใครก็รักนะครับ ดูเป็นผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นคนมีเหตุมีผลนะครับ คุยกับใครก็มักจะมีคนฟังแล้วก็คล้อยตามไปด้วยเสมอนะครับจริงเท็จไม่รู้แต่ว่าคือพูดแล้วมีน้ำหนักอ่าประมาณนี้นะครับ ก็คือคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผม โอเคครับ แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของ มิสเตอร์ Taro Channel นะครับ กับช่วงอ่านดวงรายวันรายสัปดาห์นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ จนถึงวันที่ หก มีนาคม สองห้าหกสี่ นี้นะครับ และตอนนี้หากคุณกำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เพื่อรับฟังคำทำนายที่ชัดเจนและแม่นยำได้เลยนะครับ และคลิปนี้เองนะครับเหมือนเดิมครับ เน้นในการรับชมรับฟังนะครับ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาไว้แค่เป็น แนะแนวทางคร่าวๆนะครับ สนุกสนุกกันไปนะครับ ให้เวลา ตั้งจิตตั้งใจนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะอ่านดวงให้ฟังนะครับโดย ดวงที่ผมจะอ่านของชาววันพฤหัสวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน อุปสรรค แล้วก็ครอบครัวความรักนะครับ รวมถึงสถานะของของเราเองนะครับ ว่าช่วงนี้ จิตใจเราสภาวะตัวเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มีความคิดอย่างไรนะครับ แล้วก็ มี อะไรที่เราอยากจะทำนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมเริ่มเปิดไพ่ให้กับ เราเลยนะครับ ชาววันพฤหัสนะ โอเคนะครับ นี่ ครบห้าใบเลย ชาววันพฤหัสนะครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็ครับ โอ้โห ได้ไพ่ The Death มาเลยนะ ไพ่แรง อย่าไปกลัวนะครับ ไพ่ The Death ขึ้นมาใน status ของชาววันพฤหัสเนี่ย เขาเรียกว่า ช่วงนี้นะครับ อาจจะมีเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ย กัดกลุ้มใจนะครับ คิด คิดไม่ค่อยออก แล้วก็ ในเรื่องของการบริหารการจัดการทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงานการเงินต่างๆอะไรก็ดีเงี้ยคือไม่ได้กระทบอะไรมากแต่ว่าช่วงนี้จิตใจของคุณเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบหดหู่นะครับหดหู่ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเราอาจจะเครียดในเรื่องของเอ่อเรื่องของงานด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ย เอ่อแนะนำว่าถ้าถ้าหากเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ให้ไปหาหมอนะครับเพื่อ ให้เกิดความสบายใจแล้วก็เยียวยาในการรักษานั่นเองนะครับ ดูในในแง่ดีนะครับดูในแง่ดีอีกแง่หนึ่งของชาววันพฤหัสก็บอกว่าถ้าคุณเองมีอาชีพในเรื่องของ นักขายนักขายประกันนะครับหรือที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของประกันชีวิตต่างๆประกันพรบประกันอุบัติเหตุเนี่ย เขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณนะ คุณสามารถที่จะแบบ สร้างรายได้ค่อนข้างที่จะเรียกว่า เยอะแยะเลยแหละนะครับในช่วงของวีคนี้นะครับทั้งวีคเลยนะครับและจะมีผลเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่ที่จะชัดเจนเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานของคุณในช่วงนี้นะครับเขาเรียกว่าเหมือนกับต้องแข่งขันต้องมีการแข่งขันแล้วก็มีการส่งผลงานกันนะครับเพื่อให้กับผู้ใหญ่ดูนะครับดังนั้นเนี่ยการงานในช่วงนี้ของคุณเองนะครับคุณอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงนะครับต้องทำการบ้านเยอะหน่อยนะครับเพื่อหาผลงานและก็การส่งงานนั่นเองนะครับผมต่อมาในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของคุณเองในช่วงนี้ถ้ามองในภาพรวมๆแล้วเนี่ยถือว่าไม่เดือดร้อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากเจ้าตัวเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็เป็นคนไม่เดือดร้อนด้วยนะครับในเรื่องของการใช้เงินในชีวิตประจำวันนะครับก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับคุณเองนะครับผมแนะนำให้ พยายามทำบุญใส่บาตรนะครับช่วงนี้เพื่อสร้างบารมีให้กับตัวคุณเองนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับโดยเฉพาะชาวชาว อาชีพของพวกนักการโรงแรมการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย พวกเนี้ยทำไปเถอะครับทำแล้วให้ผลดีมากๆเลยแหละครับหรือแม้กระทั่งเจ้าของธุรกิจเองนะครับที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารกิจการต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็ทำดีนะครับผม ในเรื่องของความรักนะครับช่วงละช่วงนี้ก็ความรักของคุณเองเนี่ยก็ยังเป็นความรักที่ อบอุ่นนะครับเป็นความรักที่ดีอยู่เสมอๆนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ส่วน คนที่เป็นโสดนะครับเป็นชายก็ได้เป็นหญิงก็ได้นะครับช่วงนี้เขาบอกว่าคุณเองอาจจะได้กำลังพบรักที่ดีนะครับหรือแม้แต่ คนที่เจอเรื่องแย่ๆมาแล้วในเรื่องของความรักเนี่ย คุณเองก็มีโอกาสที่จะได้พบรักใหม่ด้วยนะครับ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคำทำนายของชาววันพฤหัสนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามชมคลิปดีๆได้นะครับในทุกๆวีคเลยนะครับผมสวัสดีครับ